สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้ามือนี่พามาเลาะป่าพี่น้องมาเบิงป่าแถวแถวข้างหมู่บ้านนะคะใกล้ๆใกล้ๆหมู่บ้านเองพี่น้อง เนี่ยหมู่บ้านอยู่ทั้งนั้นแต่ป่ามันอยู่ทั้งใต้ ป่านี่เป็นป่าบลูเบอร์รี่หมดเลยนะพี่น้องเป็นพืชนี่มีแต่บลูเบอร์รี่เลยพี่น้องเด้อ โอเค ไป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 นี่ไปวิ่งไปตรงนู้นไป โอ้ย ไปพี่น้อง มันเป็นบ้านแม่ตายมันอยู่ทั้งภูเขาแม่พี่น้อง มันเป็นเทิงสูงๆเลย ป๊าด บ่ได้มายางโดนแล้วหมดนี่งามแต่ว่าบรรยากาศ ป๊าดมาปิกนิกมานั่งกินข้าวอยู่นี่ หิมะยังบ่ทันได้ละลาย พี่น้องหิมะเนี่ยลูกระวังนะลูก ปูบดินระวังนะ ต้องมีเรื่องเกิดแบบ โอ้มันล่ม
Mom, come.
โอ้หินมันงามดิพี่น้อง
Oh my God. Mom, come.
มาถ่าย
Mom, come.
เอามาจะพาเผื่อเราเอาอะไรไปเป็นบอนไซเอาไปทำต้นบอนไซไปประดับบ้านมันจะมีไหมดูดิต้นไม้ต้นเล็กๆกับเฟิร์นนะลูกนะ
Yeah.
มีไหมว่า
Yeah.
มีเหรอ
Then
The Finten มีใช่ไหมลูก ว้าวไปดูตรงนั้นไปดูตรงนั้นก่อน ว้าวถ้ามีจะวิ่งอันตื่นเต้นไหมลูก มันที่ตกลงไปในเหวไหมจะมันสูงซ้ำไหนเด้อแม่บลูดิเลย นั่นน่ะเห็นบ่ วิลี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 
Fina träden.
เออฟินแท้เด้อ
Då är det.
ต้นไม้สวยเลย ฮะ โอ้มันเป็นโอ้มันบ่ได้ลึกนอนไปเหวจากหลอกลงไปมันเป็นเหวจากหลอกลงไปพี่น้องมันบ่ได้ลึกปานใด
Kom, kom, kom. Det är så.
มานั่งมานั่งมานั่งทีนี้เรามานั่งโอ้ตายโอ้ตายเฮ้เรามานั่งตรงนี้เรามาปิดคลิปตรงนี้กัน
Livet, det finns älgbajs här.
ได้เลยบาย
Där finns det älgbajs!
อ๋อไหน
Där är älgbajs!
ขี้ของกวางก็สนุกได้ปะ <laughs> ขี้กวางก็ช่างหรอกลูกว่าเยตฟินนูกันแบบ ลูกพากันดื้อมาม่าไม่พามาเล่นอีกนะลูกแย่งแต่โทรศัพท์มาม่าไม่เอา เดี๋ยวมันตกแตกลูก เดี๋ยวตกแตกตกแตกป้าจิตงามแต่นี่ โอ้ โอ้ รองเท้ามาม่าเปียกน้ำอย่าไปเดินตรงนั้นลูกมันเปียกมันเปียกมาเนี่ย อักตาโอ้ยมาม่าเปียกรองเท้ามาม่าเปียกเลยเห็นไหม มาม่ายังไม่ได้ใส่ถุงเท้ามาเยอะมาอยู่ เห็นไหม
Jag har de här.
ลูกมีถุงเท้าแต่ว่าไม่มีถุงเท้าให้ลูก
Jag kan gå på.
ไปยืนให้มาถ่ายรูปได้ไหม
Du sitter.
โอ้ยขากลับดิบัดนี้พี่น้อง ฮะแม่นหมดที่พี่น้องเพีย
Är du jättebra?
มอนี่ก็หลาย มอนี่ก็หลายอินได้ติ่งอะฟุดที่ถ้ามันมีแต่ตอเห็นไหม
Jag ska följa med mig.
ไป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 หมาก็ไปเดี๋ยวมารับโทรศัพท์อยู่ไงลูกลูกค้าโทรมา ลูกก็ทำไมมาเร็วไอ้ขึ้นมาเร็วจัง ฮะอันนี้แม่นหมดที่พี่น้อง กลางๆนี่แม่นนี่ค่ะเพียกลางๆนี่แม่นหมดเลย คนตายก็บ่ให้มาเหยียบมันเลยว่า แต่มันตายแต่บ่ได้ตายดอกมันบ่ตายง่ายหรอกวะ ปีที่แล้วแม่แต่มาเก็บอยู่เนี่ยเขาบอกลา เก็บหมดปีก็บ่หมด บ่ค่อยมีคนมาเก็บ เขาจะซื้อกินเนาะฝรั่งไม่ได้บ่ซื้อแล้วไม่ได้ขายไปแล้ว แฮดอนนี้บักหลายดอนนี้เห็นไหมเฮี้ยนพี่น้องเป็นแถวๆไปเลยไหม เห็นไหมดอนนี้บักหลาย หลายข้างดอนนี้ปีที่แล้วนี่ เยอะมากๆตรงนี้น่ะ เยอะมากๆฮะ ฮะ ฮะตรงนี้หลายคักด้วยพี่น้องเด้อ ทอมมี่อย่าไปทำนกเขาเราไปทำนกเราดีกว่าปะไปทำที่เอาอาหารให้นกเราดีกว่าปะไปแล้ว กลับบ้านเราปะ เนี่ยดอนนี้หลายครับพี่น้องเนี่ย หลายครับ อันนี้ก็โซนหลังบ้านก็จะ เราไปทำที่ให้ของนกเราดีกว่าปะ ไปเดินไปทางนี้แหละไป มานี่แม่มานี่แม่ โอ้ยเนาะมันยังมีหิมะอยู่เขาจะเล่นหิมะ คันหิมะมันอมน้ำไว้หลายๆสิพี่น้องดอกไม้มันจะพึ่งขึ้นมาแบบงามเลยพี่น้อง งามเลยดอกไม้ มาลูกมา เร็วๆเร็วๆเร็วๆ โอ้หนูปลูกผักเจ้า เอาจักรยานเหรอบันนี้นะ ฮะ ต้องไปเอาจักรยานก่อนไหม ฮะ เจ้าจักรยานปะ
Och då
มาวิลลี่มาวิลลี่ วิลลี่ วิลลี่ เอา <laughs> บ่เห็นลูก
Oj,
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
Oh my god, I did.
ว้า ว นั่นนะพี่น้องมื้อนี้กะเสียไว้สำเนียงก่อนสิทายบรรยากาศแถวๆนี้ให้เบิ่งนะคะแล้วก็สิปิดคลิปเท่านี้เนาะ มื้อนี้แม่ตายกับบักหลากสิกล่าวคำว่าบุญรักษาเด้อพี่นะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ตายกับบักหลากสิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ ก่อนผู้บดิน
Och vi kan gå från här.
ผู้บดินสวัสดีครับ ก่อน
Och kolla huset.
อยู่นู่นไง ขอบคุณและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
Jag vill gå.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ